สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ แล้ววันนี้นะครับการเตือนภัยของเราก็ไม่ใช่เรื่องที่อันตรายอะไรนะครับ แต่ผมอยากจะมาเตือนเพื่อนๆเกี่ยวกับการเอาเปรียบของผู้ผลิตนะครับ คือถ้าเพื่อนๆชอบกินขนมนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าขนมอ่ะยิ่งซื้อห่อใหญ่จะยิ่งคุ้มค่าใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างขนมซองหนึ่งห้าบาทก็ได้ซองเล็ก ถ้าซองใหญ่ยี่สิบก็ได้ได้ซองใหญ่ ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกๆคนจะต้องคิดว่าซื้อซองใหญ่จะคุ้มกว่าถูกไหมครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับว่าคุณคิดผิดครับ นี่นะครับ นี่ผมซื้อมาจากเซเว่นเลยนะครับ อ่า นี่ สิ่งที่ผมจะเอามาพิสูจน์ในวันนี้มันจะเป็นขนมที่เป็นชิ้นนะถ้านับง่ายหน่อยนะครับ คือเนี่ยครับซองเล็กเนี่ยห้าบาทนะครับ ซองเล็กห้าบาท ซองใหญ่สามสิบบาท มันแปลว่าอะไร แปลว่าซองใหญ่จะต้องมีปริมาณมากกว่าซองเล็กหกเท่าถูกไหมครับ ซองเล็กห้าบาทหกเท่าก็เป็นสามสิบบาทถูกไหมครับ ซองใหญ่ต้องมีปริมาณมากกว่าซองเล็กหกเท่า อ่า เดี๋ยวเรามาแกะดูปริมาณข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับ แกะซองเล็กก่อนนะครับ นี่นะครับ ซองเล็กมีหนึ่ง สอง สาม อ่า ซองเล็กมีสามชิ้น นั่นแปลว่าซองใหญ่ควรจะต้องมีสิบแปดชิ้นถูกไหมครับ เรามาดูกัน นะครับ ผมจะหยิบมาทีละสามนะครับ นะครับ สาม อ่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อืม นี่ครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นะครับ สิบสาม สิบสี่ นะครับ มีแค่สิบสี่ชิ้นครับ แปลว่ามันหายไปสี่ชิ้นนะครับ มัน มันคืออะไรนะ ผมไม่เข้าใจนะครับ ดูถึงตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าก็ซองใหญ่ชิ้นมันใหญ่กว่าไง มันก็เลยมีปริมาณชิ้นน้อยกว่า แต่ผมขอบอกเลยว่าเพื่อนๆก็ยังคิดผิดอยู่อีกนั่นแหละครับ ผมจะให้ดูปริมาณสุทธิของแต่ละชิ้นนะครับ ซองเล็กก่อนนะครับ ปริมาณสุทธิ นี่ครับ ยี่สิบเก้าจุดสี่ นะครับ ยี่สิบเก้าจุดสี่ แปลว่าถ้ามันจะถูกต้องไอ้ซองสามสิบบาทต้องมีปริมาณสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ ใช่ไหมครับ แล้วเรามาดูกันว่าซองใหญ่มีปริมาณสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ไหน นี่ครับ เป็นแค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับ แปลว่าปริมาณมันหายไป สามสิบเก้าจุดสี่ นะครับ มากกว่าหนึ่งซองอีกครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อซองใหญ่หนึ่งซองเนี่ย ซื้อเป็นซองเล็กหกซองจะคุ้มกว่านะครับ ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่ผู้ผลิตอ่ะ อาจจะตั้งใจนะครับ อาจจะนะครับ อาจจะตั้งใจเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ เพราะว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะคนก็ต้องคิดอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าซื้อซองใหญ่อ่ะมันต้องคุ้มกว่าซองเล็กสิครับใช่ไหมและเท่าที่ผมเดินดูมาในร้านขายของนะครับ เป็นเกือบทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับ เกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ ที่ขนมห่อใหญ่มันได้ปริมาณไม่สมกับห่อเล็กนะครับ คือห่อเล็กได้เท่านี้ห่อใหญ่ควรจะเท่านี้ แต่มันมีให้มาแค่นี้ ซึ่งผมว่ามันเป็นการเอาเปรียบมากๆกันนะครับ คือมันก็จริงอยู่ที่ว่าเขาไม่ได้บังคับให้เราซื้อเราจะไม่ซื้อก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ผมเชื่อเลยว่าทุกๆคนอ่ะมันก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าซื้อห่อใหญ่มันก็ต้องได้มากกว่า เขาเล่นกับความคิดของเราตรงนี้ครับทำให้เขาได้กำไรมาก ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่แย่มากๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้อยู่ยังไงก็อย่าลืมเอาไปบอกเพื่อนๆหรือคนรู้จักด้วยนะครับว่าก่อนจะซื้ออะไรอ่ะขอให้ดูให้ดีตัดสินใจให้ดีนะครับเพราะเงินอ่ะมันเป็นของเราเราสามารถตัดสินใจได้ว่าจะซื้อแบบไหนนะครับและอย่าลืมนะครับกด Subscribe ที่ช่อง YouTube Channel ห้าห้า Infinity เพื่อติดตามความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับอย่าลืมนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าเราอย่าให้ใครมาเอาไปฟรีๆครับสวัสดีครับ